ด้วยกันครับแต่ละหน่วย
เมื่อบรรจุเต็มแล้วเราก็ ตั้ง แล้วก็ แล้วเราก็ล็อก
ด้วยฝา
ฝา
ถ้าจะให้ดีก็คือฝานี่จะต้องมี
มีคลิปล็อก
คีมที่รัดเนาะ
ทีนี้เราก็ ทำการคว่ำลง ต่อไปก็เป็นการ ทำ เขาครอบ
ถ่ายใกล้ๆครับ